สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ @rangsitcity รายการเพื่อการประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมต่างๆ ในรอบสัปดาห์ของเทศบาลนครรังสิตสำหรับสัปดาห์นี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอก ดร.ตรีรุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต พร้อมด้วยที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่สำนักช่าง ลงพื้นที่นำรถดูดโคลนเลนท่อระบายน้ำ หมู่บ้านรัตนโกสินทร์ 200 บริเวณซอยรังสิต-ปทุมธานี 10 ซอย 4 และ 5 เพื่อระบายดินโคลนและเศษขยะภายในท่อระบายน้ำ ป้องกันการเกิดท่อระบายน้ำอุดตัน และขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวนครรังสิต ไม่ปลูกต้นไม้ หรือวางกระถางต้นไม้ หรือสิ่งกีดขวางบริเวณบนท่อระบายน้ำ เพื่อป้องกันดินและเศษขยะ รวมถึงรากของต้นไม้ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สะดวกต่อการทำงาน ซ่อมแซมบำรุง แก้ไขปัญหาในด้านต่างๆของท่อระบายน้ำ เพื่อเป็นการระบายน้ำที่ดียิ่งขึ้น และไม่กีดขวางการจราจรบนท้องถนน วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 15 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอก ดร.ตรีรุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต มอบหมายให้นายสุทธพงษ์ บุราพันธ์ เลขานุการนายกเทศมนตรี นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสงบ และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ออกพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด-19 ภายในอาคารเรียน และบริเวณภายในโรงเรียนธัญบุรี วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมหงส์มังกรชั้น 12 อาคารเทศบาลนครรังสิต ร้อยตำรวจเอก ดร.ตรีรุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ เกียรติพัฒนาชัย ประธานที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายธนเดช ศรีเพชร นายวรรณชัย อิทธิมณีศิริ รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล เลขานุการสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิต ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และเลขานุการกิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญ สมัยแรก ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีวาระสำคัญแจ้งให้ทราบ กรณีการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีพุทธศักราช 2561 ถึงพุทธศักราช 2565
คุณผู้ชมคะ และที่ทุกท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่ เป็นข่าวประมวลกิจกรรมในรอบสัปดาห์นี้ของเทศบาลนครรังสิตค่ะ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับ @rangsitcity รายการเพื่อการประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมต่างๆ ของเทศบาลนครรังสิตสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ